จริงๆ ไม่แพ้ปืนแล้วแพ้คิดอยู่ปืนเดียวเดี๋ยวกันต้องนี่เลยภาษาอันขุน มันวะแค่นั่งดูก็มันแล้วครับตอนนี้ดิวเฟก เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน มันต้องเล่นในโหดต้องนี่ครับในสองชั้นขอบคุณออกัสกับ She is Woman of Destiny มากนะครับผม สำหรับปรบมือกับเซ็กซี่นะครับ สวัสดีสมเบล93 93ด้วยนะครับผม
Bomb has been planted.
ห้องเต็มอ่ะพี่มึงเห็นว่าห้องว่างเลยก็เห็น เอาละครับ เอาละเว้ยโดนปะการัง เพื่อนมึงอะเพื่อนมึงอะไอ้มาร์คจิมมี่ตายแน่ เอาละมาร์คจิมมี่อุ้ยขอบคุณดิวแคมนะครับสำหรับมาร์คสามอัน นะครับเอาละครับโดมปะการังตอนนี้โดมปะการังมาแล้วเอาไงโดมปะการังลงไปนอนคาพื้นครับเหลือแต่มาร์คสักกระเบือนะครับไอ้มาร์คสักกระเบือนะครับมวยหัวคากนะครับมวยหัวคากนะครับผม มวยหัวคากนะครับเอาละครับมวยหัวคากเราจะรอดไหมครับ เอาละมาร์คสักกระเบือ มาร์คสักกระเบือเอาไงมาร์คสักกระเบือเอาไง ไอเฮียยิงตัวเองตายครับมาร์คสักกระเบือโอ้ยขอบคุณ6อันนะครับสำหรับเซ็กซี่
Bomb exploded.
มาร์คสักกระเบือหลับ มาร์คสักกระเบือตายนะครับมาร์คสักกระเบือนี่คือ
Mission fail.
สุด ยอดนะครับ
Okay, let's go.
นี่เลยปืนนี้นี่มึงดูนี่ซูมสองชั้นเฮียเก่งยิ่งกว่า